สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องเล่าที่ตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ เพื่อสืบสานเจตนารมณ์ของท่านผู้ประพันธ์ และรักษาบทประพันธ์นี้ไว้ให้คงอยู่กับสังคมไทยต่อไป บ้านนิยายจึงได้นำมาทำเป็นหนังสือเสียง เพื่อให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ดงบาป ตอนที่หนึ่งค่ะ วันหนึ่งในเดือนกันยายน อากาศเยือกเย็นท้องฟ้าฉ่ำ ฝนเมฆลอยลงต่ำ ตั้งแต่เช้าจนเที่ยงยังมองไม่เห็นแสงตะวัน ฝนก็ลงเม็ด หยุดหยุดหายหายเป็นพักๆ โชคดีที่วันนั้นเป็นวันหยุดไม่ต้องไปทำงาน หลังอาหารเที่ยงแล้ว ข้าพเจ้ามีเวลาเข้าห้องเขียนหนังสือต่อจากที่ค้างไว้ตอนเช้า มิได้วิตกกังวลสนใจต่อดินฟ้าอากาศที่แปรปรวน เพราะไม่มีธุระออกจากบ้านไปไหน เมื่อนั่งเขียนหนังสือได้สักครู่ใหญ่ เด็กก็ขึ้นมาบอกว่ามีคนมาหากำลังนั่งรออยู่ที่ห้องรับแขก นึกในใจว่าใครหนอ ดินฟ้าวิปริตเช่นนี้ยังอุตส่าห์มา คงมีธุระจำเป็น จึงรีบจัดแจงรวบรวมงานหนังสือเก็บไว้เป็นที่ แล้วรีบลงมาพบกับผู้ที่กำลังนั่งคอย ก็ได้พบกับท่านผู้สูงอายุผู้หนึ่ง ซึ่งยังไม่เคยพบเห็นรู้จักมาก่อน จึงรีบทำความเคารพท่านก่อน เพราะข้าพเจ้ามีอายุน้อยกว่า ท่านได้กรุณาแนะนำตนเอง และแจ้งอายุให้ทราบว่าเลยหกรอบไปนานแล้ว เมื่อพิจารณาดูท่าทาง ร่างกายของท่านยังสมบูรณ์แข็งแรง ท่านบอกว่าเที่ยวเดินหาบ้านแต่เช้าแล้ว แต่หาไม่พบ เพราะเลขบ้านเดินตามดูแล้วก็ขาดหายไปไม่เรียงกัน เดินไปมาหลายเที่ยวเกือบจะหมดความพยายาม แต่เมื่อตั้งใจว่าจะต้องหาให้พบจึงอดทน หลังเที่ยงจึงกลับย้อนมาหาใหม่ เข้าตรอกเข้าซอยไม่ให้เลขบ้านพ้นสายตาไปได้ คิดว่าหนีความพยายามไม่พ้น ในที่สุดก็พบจนได้ จึงมีความยินดีมาก ข้าพเจ้าเห็นใจที่ต้องทำให้ท่านผู้สูงอายุแล้วต้องเที่ยวหาบ้านด้วยความลำบากที่ได้อุตส่าห์มาหา และเสียเวลาหลายชั่วโมงในยามฝนตกและอากาศชื้นแฉะเช่นนี้ ท่านได้ตอบว่า ท่านต้องการมาในวันหยุดเวลาอากาศเช่นนี้ คิดว่าคงจะพบง่าย คงจะไม่ออกจากบ้านไปไหน ข้าพเจ้าก็อดที่จะขอบคุณในความศรัทธาของท่านมิได้ จึงเรียนท่านว่า ข้าพเจ้ามีความเสียใจและกราบขออภัยที่ทำให้ท่านลำบาก ท่านหัวเราะอย่างอารมณ์ดี พลางบอกว่า ท่านต่างหากที่ควรจะต้องเป็นผู้ขออภัยข้าพเจ้าที่มารบกวนให้ข้าพเจ้าเสียเวลา ฟังแล้วก็ชื่นใจ อดคิดไม่ได้ว่า ท่านผู้สูงอายุผู้นี้มีคุณธรรมสูง เป็นผู้ดีเก่า ย่อมจะใช้คำที่ทำให้ผู้ฟังแล้วหวานจับใจไม่รู้หาย อดนึกถึงผู้ดีเก่าๆ หรือเจ้านายสมัยก่อนที่ข้าพเจ้าเคยพบเห็น ส่วนมากมีผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์สุจริตอยู่พึ่งบุญด้วยความพอใจตลอดกาลจนแก่เฒ่า เมื่อนึกถึงแล้วก็ตื้นตันใจ และข้าพเจ้ารับปากกับท่านว่า ต่อไปจะแจ้งตำบลบ้านให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพราะมีหลายท่านที่ต้องเสียเวลาในการหาข้าพเจ้าด้วยความลำบาก เมื่อเราสนทนากันจึงได้ทราบว่า ท่านอุตส่าห์มาให้กำลังใจ ส่งเสริมให้ข้าพเจ้าเขียนหนังสือชุดกฎแห่งกรรมต่อไป เพราะตัวอย่างความดีความชั่วในยุคปัจจุบันนี้มีอีกมาก ส่วนท่านเองเมื่อได้อ่านเรื่องกีฬาที่ผิดศีลแล้ว รู้สึกมีความพอใจมาก และท่านก็มีเรื่องครั้งเมื่อท่านรับราชการเป็นนายทหารอยู่ พอที่จะนำมาเป็นตัวอย่างได้ดี ซึ่งมีผู้รู้เห็นหลายท่าน แต่ก็ไม่มีใครคุ้ยเขี่ยมานาน จนบัดนี้ที่รู้เห็นได้ล้มหายตายจากไปเกือบจะหมดตัวแล้ว เห็นจะเป็นเพราะตัวท่านไม่ชอบฆ่าสัตว์ อายุจึงยืน ฉะนั้นท่านจึงอยากจะมอบเรื่องนี้ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้เขียนขึ้น คงได้ประโยชน์ในคติธรรมไม่มากก็น้อย ดังเรื่องที่ท่านจะได้เล่าต่อไปนี้ เมื่อต้นรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปกครองราชสมบัติในแผ่นดินสยามประเทศ ในเวลานั้นเป็นรัชกาลที่หกในพระบรมราชวงศ์จักรี ในสมัยนั้นผมยังเป็นหนุ่ม มีเพื่อนที่รักใคร่สนิทสนมกันมากผู้หนึ่ง เราออกมารับราชการพร้อมกัน เป็นนายทหารรุ่นเดียวกัน เราต่างมียศเป็นร้อยเอก เพื่อนผมได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงชาญชิงชัย ส่วนผมได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงวัยเชิงยุทธ เพื่อนของผมผู้นี้เกิดมาในตระกูลขุนนางเก่าของกรุงรัตนโกสินทร์ และเป็นตระกูลผู้ดีมั่งคั่ง บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เป็นมรดกตกทอดมาหลายชั่วคน ผู้ที่เกิดมาในตระกูลสูง ย่อมจะมีกุศลบารมีที่เคยสร้างสมไว้ในอดีตชาติ เกิดมาเพียบพร้อมด้วยชาติตระกูล มั่งคั่งในทรัพย์สิน พร้อมทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ มีความสุขอันมนุษย์ ซึ่งยังอยู่ในกิเลส ยังมัวเมาในรูปรสกลิ่นเสียง ซึ่งยังมีโลภรักโกรธหลง ยังพึงปรารถนาสุขทางโลก สุขเพราะมีสัมมาอาชีวะที่มีเกียรติ ผู้คนเคารพนับถือ สุขเพราะมีทรัพย์สินเงินทองจับจ่ายไม่รู้สิ้น สุขเพราะมีศรีภรรยาที่รักและถูกใจ ซึ่งเป็นสตรีที่เพียบพร้อมลักษณะเบญจกัลยาณี เป็นแม่ศรีเรือนที่เชิดชูเกียรติของสามี สุขเพราะมีบุตรชายน่ารักน่าเอ็นดูและเป็นทายาทต่อไป สุขเพราะมีพระพุทธศาสนาเป็นหลักปฏิบัติเพื่อกำจัดทุกข์ นี่เป็นความสุขที่คนไทยทุกคนมีความประสงค์และพยายามแสวงหา มนุษย์เราแม้จะมีความสุขมากมายเพียบพร้อมเพียงไร แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ไม่มีขอบเขตของความต้องการ ความอิ่ม ความพอใจไม่สิ้นสุด หลวงชาญก็เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา ยังไม่บรรลุโสดา ย่อมจะหนีกฎธรรมชาติไม่พ้น แม้คนภายนอกจะมองเห็นว่าหลวงชาญเป็นผู้มีพร้อมทุกอย่างที่มนุษย์เรียกว่าความสุขอย่างน่าอิจฉา แต่หลวงชาญมีความสุขจนเคยชินก็เป็นธรรมดา ย่อมไม่รู้สึก เช่นคนไม่เคยทุกข์ ย่อมไม่รู้คุณค่าของความสุข จึงมีอารมณ์ตามใจตัวเอง อยากแสวงหาความสุขที่ตื่นเต้นสนุกสนาน ตามความรู้สึกของชายหนุ่มผู้มีเงินทั้งหลายที่ไม่รู้จักความจน ส่วนมากมีนิสัยเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง หลวงชาญชอบการออกไปเที่ยวป่าล่าสัตว์ ถือว่าเป็นกีฬาที่โปรดปรานที่สุด ไม่เคยมีอะไรสนุกเท่า เคยชวนเพื่อนฝูงที่รักใคร่สนิทสนม พากันเข้าป่าล่าสัตว์เสมอ ผมเองก็เคยห้ามเพื่อนรักว่า การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเห็นเป็นของสนุกสนาน เราไม่ควรจะทำ เพราะเราเป็นพุทธศาสนิกชน ไม่ควรจะไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ ให้นึกถึงบุญบาปให้มาก เพราะหลวงชาญก็ชอบทำบุญสร้างกุศล แต่ก็ชอบกีฬาฆ่าสัตว์ ฉะนั้นหลวงชาญจึงชอบทำทั้งบุญทั้งบาป แต่คำเตือนด้วยความหวังดีของผมก็ไม่สามารถที่จะยับยั้งการสร้างบาปในการล่าสัตว์ของหลวงชาญได้ เพราะติดนิสัยชอบเสียด้วย กลับชักชวนให้ผมติดตามเข้าป่าเข้าดงไปคอยดักยิงสัตว์ด้วยกัน อ้างถึงความสวยงามของป่า ความสนุกสนาน สวยงาม ตื่นเต้น เพลิดเพลิน พูดจาชักจูงใจผมให้เห็นดีเห็นชอบไปด้วย ที่สุดผมก็เสียอ้อนวอนไม่ได้ ตกลงใจจะไปด้วย แต่ผมจะไปชมป่า ชมนกชมไม้ จะไม่ยอมร่วมสร้างบาปในการล่าสัตว์ป่า ซึ่งเป็นการเบียดเบียนเลือดเนื้อและชีวิต เพราะผมเห็นว่า สัตว์ป่าเหล่านั้นไม่เคยทำอะไรให้มนุษย์ได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจเลย ต่อมาถึงเดือนเมษายน พวกเราก็มีโอกาสหยุดพักผ่อน หลวงชาญก็นัดหมายพวกเพื่อนๆเข้าป่าล่าสัตว์ มีผมผู้จะติดตามไปเที่ยวด้วยคนหนึ่ง พวกเพื่อนต่างเตรียมการเข้าป่าเป็นการใหญ่ ครั้นถึงเวลานัด เราก็พากันเดินทางจากกรุงเทพขึ้นรถไฟที่บางกอกน้อย เวลานั้นยังไม่ได้สร้างสะพานพระรามหก เราเดินทางไปด้วยกันรวมหกคน มีทั้งข้าราชการ พลเรือน ผู้พิพากษา นายแพทย์ และเรานายทหาร รวมทั้งทหารรับใช้อีกสองคน พร้อมทั้งเสบียงอาหารกระป๋องเป็นจำนวนมาก และเครื่องใช้จำเป็นสำหรับเดินป่า ครั้นถึงสถานีบ้านโป่ง ก็มีพวกลูกหาบหาไว้ล่วงหน้า และพรานผู้ชำนาญทางป่า ได้มารอรับ ช่วยขนของแบกหามอยู่หลายคน ซึ่งหลวงชาญได้จดหมายบอกข่าวล่วงหน้ามาก่อน เพื่อให้เพื่อนที่รับราชการอยู่เมืองกาญจนบุรีช่วยจัดการหาให้ บัญชีรายการของใช้มากมายที่จะต้องนำไปใช้ในป่าก็ถูกขนลงจากรถไฟ นำไปขึ้นรถฟอร์ดเกียร์เท้าที่จะนำหมู่คณะล่าสัตว์สมัครเล่นเข้าดงพงไพร ส่วนมากพวกเราก็ทักทายปราศัยผู้มารับ และถามพวกพรานว่า หมู่นี้มีพวกสัตว์อะไรบ้างพอจะหาได้ เช่น กระทิง วัวแดง กวาง เก้ง เสือ หมูป่า ที่ลงมากินดินโป่ง เวลานั้นผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรือเอาใจใส่ในพวกสัตว์ป่าเหล่านี้มากนัก เพราะตัวเองก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาทำบาป ฟังเขาสนทนากันก็ไม่อยากจะศึกษา ใจนึกภาวนาว่า มาคราวนี้ขออย่าได้พบสัตว์เลย ขอให้เพียงแต่มาเที่ยวป่า ชมนกชมไม้เท่านั้นก็พอใจ มีเพื่อนหลายคนสะพายปืนยาวชนิดล่าสัตว์ ทั้งลูกโดดและลูกปลาย ส่วนผมเวลานั้นก็มีแต่ปืนพกกระบอกเดียวเพื่อป้องกันตัวเท่านั้น เมื่อขนของขึ้นรถดูเป็นที่ถูกต้องเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็พากันขึ้นบนรถยนต์ มุ่งหน้าวิ่งออกจากสถานีบ้านโป่ง ตรงไปกาญจนบุรีทันที ผมเองเพิ่งจะเดินทางเข้าป่ากับพวกล่าสัตว์ครั้งแรก ก็รู้สึกตื่นเต้น พลอยสนุกไปกับเขาด้วย เมื่อถึงเมืองกาญจนบุรี ก่อนจะเข้าป่า พวกเราต้องสำรวจดูว่า มีอะไรยังขาดก็จัดแจงให้ครบ เสบียงอาหารข้าวสารเตรียมไว้สำหรับกินไม่ต่ำกว่าสิบกว่าวัน เมื่อกะจำนวนคนแล้ว ฉะนั้นการหาซื้อเสบียงที่เมืองกาญจนบุรีนี้เป็นเรื่องใหญ่ จึงต้องมีรถบรรทุกเสบียงอาหารเพิ่มอีกคันหนึ่งจึงจะเพียงพอ ตกลงเราใช้รถสองคัน ทั้งบรรทุกเสบียงอาหารและคน หลวงชาญเป็นผู้จัดการตลอดเวลา เมื่อหาเสบียงครบตามต้องการแล้ว เราก็พากันไปกินข้าวที่ตลาดเพื่อไม่ให้เสียเวลา เมื่ออิ่มแล้วก็พากันขึ้นรถออกจากเมืองกาญจนบุรีมุ่งตรงเข้าป่าทันที เวลาหน้าแล้งทางป่า รถยนต์ก็พอจะวิ่งบุกได้ แต่ทางไม่สะดวกนัก อาศัยรถฟอร์ดใต้ท้องรถสูงพ้นจากดิน มากพอจะวิ่งทางเกวียน สันดินนูนกลางระหว่างร่องล้อ จึงไม่ติดท้องรถ เหมาะสมกับวิ่งในป่าตามทางเกวียน เมื่อรถวิ่งวนไปเวียนมาขึ้นขึ้นลงลง ใช้เวลาหลายชั่วโมง ต่อมารถก็จอดลง เพราะรถไม่สามารถจะบุกต่อไป เนื่องจากทางขวางด้วยแอ่งน้ำและห้วยน้ำไหล รถจึงบุกผ่านไม่ได้อีก จึงร้อนถึงหมู่ลูกหาบ ต้องขนของลงจากรถแล้วช่วยกันแบก ต้องหามสัมภาระเดินเท้าต่อไป โดยมีพรานป่านำทาง การเดินพักใหญ่ต้องข้ามห้วยข้ามลำธารน้ำไหล ต่อมาเมื่อถึงที่ที่พรานป่าได้เลือกไว้เหมาะสม ตั้งค่ายพักกลางเต็นท์อยู่กลางป่าดงดิบ มีลานกว้างอยู่รอบที่พัก พวกลูกหาบล้วนแต่ลูกบ้านป่าต่างก็ช่วยกันกางเต็นท์ที่นำมาอย่างชำนิชำนาญ เห็นจะเป็นเพราะเคยงานมากมาย นอกจากนั้นเรายังมีเตียงผ้าใบพิเศษสำหรับเดินป่า พร้อมทั้งผ้าห่ม หมอน ซึ่งหลวงชาญได้จัดไว้โดยเรียบร้อยและรอบคอบ ทำเลที่พักก็รู้สึกว่าจะสบายเหมาะสมกับกลางดง ผมมองเห็นต้นยางสูงละลิ่วอยู่ทั่วไป พันไม้ป่ามีมากมายกำลังออกดอกชูก้านไสว มีสีสันต่างกัน มีต้นลั่นทมขึ้นอยู่ทั่วไปในป่า ออกดอกเต็มต้น ส่งกลิ่นหอมไปตามลม มองดูความสวยงามด้วยความตื่นเต้นและตะลึง แม้การเดินทางเหน็ดเหนื่อยแทบจะหมดกำลัง แต่เมื่อถึงที่หยุดพักเข้าก็รู้สึกสบาย ลืมความลำบาก แม้ผมจะเคยผ่านป่ามาบ้างแล้วเมื่อเวลาฝึกรบ แต่ก็ไม่เคยได้เห็นกลางดงดิบเช่นนี้ ทำให้ผมเกิดรักป่า รักวิว ติดใจความสวยงามของป่าเขา สมจริงอย่างที่หลวงชาญพรรณนาอย่างหลงไหลใฝ่ฝันถึงป่าเขาลำเนาไพร ทำให้ผมเกิดเป็นนักนิยมไพรอย่างไม่รู้ตัว อยากจะพร่ำพรรณนา อยากจะบอกว่า ผมสบายทั้งกายและใจ ผมมองดูป่าเขารอบข้างอย่างเพลิดเพลิน จิตใจเลื่อนลอยเหมือนอยู่สวงสวรรค์ ความเงียบสงัดห่างไกลจากความกังวล ปล่อยอารมณ์ให้เป็นไปตามนึกเห็น เป็นการพักผ่อนสมองได้อย่างดี เราอยู่ห่างไกลจากซุ้มเสียงที่รบกวนในเมืองหลวงที่เจริญ เรียกว่าศิวิไลของพวกมนุษย์ที่เห็นแก่ตัว ห่างความวุ่นวายของพวกที่เบียดเบียนหลอกลวง คอยชิงดีชิงเด่น หนาแน่นด้วยกิเลสตัณหา ความอิจฉาริษยา กลางดงนี้เหมือนดินแดนอีกภพหนึ่ง เป็นดินแดนแห่งธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ไม่ได้ตกแต่งหลอกลวง ยามเย็น พวกลูกหาบได้ชวนไปเที่ยวแอบซุ่มดูพวกนกยูง รำแพนปีกหาง ป้อไปป้อมา มันเป็นภาพที่งามจับตาจับใจ ยามแสงแดดอ่อนๆ ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน นับว่าเป็นบุญตาของผมในชีวิตที่ได้พบเห็นพวกนกยูงอยู่กันเป็นหมู่เป็นพวก อันเป็นป่าเขาลำเนาไม้ ธารน้ำไหล เป็นฉากที่สวยงาม ทำให้ตื่นเต้นที่ไม่เคยพบเคยเห็นมาก่อนเลย นอกจากนั้นยังได้ยินเสียงชะนีร้องอย่างโหยหวนบนยอดไม้สูง มองไม่เห็นตัว ยังเห็นพวกลิงพวกค่าง ห้อยโหนโยนตัวบนคาคบไม้ เป็นสิ่งที่น่าดูน่าชมมาก และได้ยินเสียงนกต่างๆ ร้องก้องป่าเป็นระยะระยะ ซึ่งปกติพวกอยู่ในกรุงจะไม่เคยได้ยินมาก่อน นี่ก็เห็นจะเป็นเสน่ห์ป่าที่คนบางคนหลงไหลใฝ่ฝันเหมือนวิมานเมืองฟ้า หันไปดูทางไหนก็พบสิ่งที่เกิดตามธรรมชาติ ลมพัดเย็น หมู่ไม้สูงต่ำขึ้นสลับอย่างไม่เป็นระเบียบ เป็นไปตามมีตามเกิด ไม่มีใครปรุงแต่ง ผมเองเวลานั้นออกจะรู้สึกหลงไหลเสน่ห์ของป่าเข้าอีกคนหนึ่งแล้ว เพราะรู้สึกเพลิดเพลิน เบิกบานใจคล้ายว่า ชาติก่อนเหมือนจะเป็นสัตว์ป่า แล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์อยู่ในกรุง อันแออัดไปด้วยกลิ่นอายของความเจริญรุ่งเรืองทางวัตถุนิยม พอเย็นกลับมาถึงค่ายพัก พวกที่อยู่ก็จัดนำเสบียงออกมาหุงหาอาหารกินกันอย่างอิ่มหนำสำราญ กลางคืนพวกลูกหาบก็จัดกันอยู่ยาม ผลัดเวรกันตลอดรุ่ง ก่อกองไฟไว้รอบๆค่ายที่พัก เพื่อป้องกันพวกสัตว์ร้ายจะหลงเข้ามา ที่ยังไม่นอนก็นั่งคุยกันไปตามเรื่องตามราว ที่เหน็ดเหนื่อยมาก็นอนพักเอาแรง ก่อนนอน หมอที่มาด้วยก็จะแจกยาควินินเม็ดให้กิน เพื่อป้องกันไข้ป่าทั่วทุกคน ส่วนผมได้คุยกับหลวงชาญพักหนึ่งก็เข้านอน ดูมันหลับสนิทดีเหลือเกิน เห็นจะเป็นเพราะความเงียบสงัด ทั้งจิตใจไม่มีความกังวล พอจวนสว่าง หลวงชาญก็เข้ามาปลุกให้ลุกขึ้น จะพากันไปซุ่มดักยิงสัตว์ป่า ผมอยากนอนต่อก็อยาก แต่อยากเห็นสัตว์ป่ามันเที่ยวหากินตามธรรมชาติก็อยากเห็น จะนอนต่อเพราะกำลังสบายก็เกรงใจหลวงชาญที่อุตส่าห์มาปลุกแต่มืด ทั้งได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้องอยู่รอบที่พัก และได้ยินเสียงไก่ป่าขันรับกันแต่ไกล จูงใจให้ผมอยากพบอยากเห็น จึงตกลงลุกขึ้นแต่งตัวไปด้วย แต่ขอบอกก่อนว่า ผมจะไม่ยอมยิงสัตว์ เพียงขอตามไปดูเท่านั้น ไม่ยอมทำบาปด้วย ผมกลัวจะติดนิสัย ถ้าได้ยิงครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งต่อๆไปก็หมดปัญหา นึกว่าคนเราทำผิดครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งหลังก็เห็นจะเป็นของธรรมดา ฉะนั้นผมจึงคิดว่าความชั่วไม่ดี เราไม่เคยอย่าไปริทำเข้า เพราะจะติดนิสัย ผมถามว่าเราจะไปกันกี่คน หลวงชาญบอกว่าเราจะไปกันเพียงผมกับหลวงชาญและทหารรับใช้ของเราคนละคน รวมเป็นสี่คน ผมถามถึงคนอื่นๆ ได้ทราบว่ายังนอนหลับสบาย และจะไม่ยอมออกจากค่ายพัก จนกว่าพวกเราจะกลับกันหมด หรือให้คนมาตาม มีแต่พวกพรานกับพวกลูกหาบได้ไปทางป่าไม้เพื่อหาไก่ป่าเป็นอาหารเช้า แต่เราไปกันคนละทิศตรงกันข้าม เมื่อทราบเช่นนั้น ผมกับหลวงชาญก็ได้ดื่มกาแฟและกินไข่ลวกขนมปังคนละชิ้น ซึ่งพลทหารจัดหาให้ พอรองท้องแล้วก็ออกเดินไปตามทิศเหนือ ซึ่งหลวงชาญมีเข็มทิศติดตัวไปด้วย ส่วนคนที่อยู่ค่ายพักก็คงอยู่ที่ค่ายตลอดเวลาที่เราไม่กลับหรือไปเรียกร้อง เราก็เดินซุ่มแฝงตัว ค่อยๆผ่าน เพราะเดือนหงายตอนดึกเป็นเวลาข้างแรมอ่อนๆ จึงมองเห็นป่าโปร่งได้ชัดเจนที่สุด หลวงชาญผู้ถือปืนเดินนำหน้า สายตามองดูก็ยกมือเป็นสัญญาณให้หยุดเดิน หยุดการพูด จะทำให้สัตว์ไหวตัว หลวงชาญทำมือให้พวกเราก้มลงหลบซุ่มไม้บังตัว พลางชี้มือไปข้างหน้า บอกว่าได้พบสัตว์แล้วกำลังอยู่ข้างหน้า ก็มองเห็นกวางตัวหนึ่งกำลังเดินนำ มีกวางตัวเล็กเดินตามหลัง และหยุดหยุดเดินเดิน แล้วก็หยุดกินมะขามป้อม ผมเห็นหลวงชาญยกปืนขึ้นประทับบ่า เล็งศูนย์จับอยู่ที่กวางนั้น แต่รู้สึกว่ามีสัญชาตญาณทำให้กวางตัวนั้นไหวตัวหยุดกินมะขามป้อม หันหัวดูทิศทางของภัยที่จะมาสู่ตัว จ้องหูผึ่งกลาง ทั้งหันดูไปมาและฟังเสียง เป็นสัญชาตญาณของสัตว์ป่า คือไวต่อความรู้สึกด้วยประสาทหู ประสาทตา และรู้สึกกลิ่นในทางจมูก เมื่อรู้แน่ว่าภัยกำลังจะมาทางทิศใด ก็ปล่อยให้ลูกเดินขึ้นหน้า แล้วใช้หัวดุลก้นลูกน้อย เป็นสัญญาณให้วิ่งหนีไปข้างหน้า ตัวเองจะคอยป้องกันอยู่ข้างหลัง ไม่ยอมให้ภัยอันตรายจะเกิดขึ้นกับลูกน้อย แม้ตัวเองจะเป็นอันตรายก็มิได้ย่อท้อ นี่ก็ชี้ให้เห็นว่า ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์ ย่อมมีความรักลูกเช่นเดียวกัน เมื่อลูกน้อยวิ่งแล้ว แต่แม่กวางเองก็ยังหยุดมองมาทางพวกเราซุ่มอยู่ ด้วยความสงสัยไม่แน่ใจ แล้วก็วิ่งตามไปภายหลัง หรือจะล่อให้ลูกกวางหนีไปให้พ้นภัยซะก่อน ผมเวลานั้นเห็นแล้วก็ตื่นเต้น หายใจไม่ทั่วท้อง มือเท้าเย็น อยากจะให้กวางตัวนั้นหนีไปเร็วๆ เพื่อพ้นระยะกระสุน แต่จะภาวนาในใจอย่างไรก็คงไม่ได้ผล ถ้าจะใช้วิธีส่งเสียงไล่กวางให้หนีไปเร็วๆ ก็จะขัดใจกับหลวงชาญ ซึ่งผมจะไม่พึงทำให้เพื่อนรักผิดหวัง คิดว่าจะทำอย่างไรให้กวางตัวนั้นพ้นระยะกระสุนปืน แต่ก็สายซะแล้ว เพราะหลวงชาญเป็นนักแม่นปืน เมื่อเห็นว่ากวางนั้นคงจะรู้ตัวซะก่อนกำลังจะวิ่งหนี จึงรีบเล็งศูนย์ พอได้ระยะก็สับนกปล่อยกระสุนออกไปจากลำกล้อง ปัง กระสุนลูกโดนเจาะตรงในตา แม่กวางกระโจนตัวลอย แล้วก็ตกลงมานอนคอพับตายคาที่ ผมใจหายนึกปลงอนิจจัง และพวกเราก็วิ่งไปดู มองเห็นแม่กวางตัวใหญ่พอดีเท่าลูกควายขนาดเคืองๆเพียงสองคนคงยกไม่ขึ้น หลวงชาญจึงสั่งให้ทหารคนหนึ่งรีบไปบอกพวกลูกหาบที่ยังเหลืออยู่ที่ค่ายพักให้พากันมาช่วยหาบกวางตัวนั้นไปแล่เนื้อทำอาหารและทำเค็มตากแห้งเอาไว้ เมื่อกลับกรุงเทพจะได้นำไปฝากเพื่อนๆว่าเป็นของฝากจากป่า เกลือของเราเตรียมมาเป็นถังๆหลวงชาญได้แสดงความภูมิใจบอกกับผมว่า นี่เป็นเริ่มต้นวันแรกเราก็ได้เนื้อกวางที่โอชา เรายังอยู่อีกหลายวันคงจะได้มากเห็นจะขนกลับกรุงเทพไม่ไหว ป่าเนี่ยสัตว์ชุมมาก ผมได้แต่ฟังมิได้ยินดียินร้ายด้วยจนพลทหารรับใช้ไปตามพวกที่อยู่ที่พักให้มาช่วยจัดการกับกวางเคราะห์ร้ายตัวนั้นมาถึง พร้อมทั้งเพื่อนๆและลูกหาบ พวกเพื่อนต่างก็เข้าห้อมล้อมหลวงชาญแสดงความยินดีที่เห็นฝีมือเยี่ยมเพราะกระสุนเจาะลูกตาพอดี พวกที่อยู่ในเต็นท์ที่พักตอนเมื่อได้ยินเสียงปืนก็รู้แล้วว่า คงจะได้สัตว์ป่าแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าเป็นวัวแดงหรือเก้งหรือละมั่งกวางทรายเท่านั้น เพราะเคยรู้ว่า หลวงชาญลั่นกระสุนออกจากลำกล้องแล้วไม่เคยผิดหวัง ต่างก็พากันทายว่าคงจะเป็นวัวแดงหรือเก้ง เดาตามความรู้สึกของพวกชาวกรุง พวกลูกหาบได้จัดแจงเตรียมเชือกและคานหานหาบ ร่างของแม่กวางตัวนั้นอ้วนพีมาก แม้แต่ลูกหาบแข็งแรงตั้งสี่คนกว่าจะหามไปถึงที่พักก็เหน็ดเหนื่อยแทบแย่ ทั้งอากาศเวลาเช้าเยือกเย็น พวกที่มีส่วนหน้าที่ทำกับข้าวก็ชำแหละเนื้อเอาเครื่องในไปปรุงอาหารเนื้อหมักเค็มตากแห้งเพื่อแบ่งส่วนให้ทุกคน หลวงชาญเมื่อหายตื่นเต้นที่ยิงแม่กวางได้แล้วก็นึกขึ้นมาว่ายังมีลูกกวางอีกตัวหนึ่งวิ่งหลบหายเข้าดงไปก่อนที่แม่กวางจะถูกยิง พอดีพวกพรานที่ออกไปล่าไก่ป่าแต่เช้าได้มาสมทบด้วย บอกว่าได้ไก่ป่ามาหลายตัวและแวะเอาไปไว้ที่พักแล้วจึงรีบมาดู รู้สึกว่าเช้าวันนั้นมีอาหารอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องร้อนถึงเสบียงเครื่องกระป๋องออกมากิน หลวงชาญบอกให้พวกช่วยกันเที่ยวตามหาลูกกวางเพราะเมื่อหมดแม่มันคุ้มครองก็จะตกเป็นเหยื่อของสัตว์ร้ายเช่นเสือเป็นต้น ฉะนั้นขอให้พยายามจับเป็นเพราะตัวมันเล็กเกินกว่าจะใช้ปืน บางคนก็บอกว่าเนื้อลูกกวางผัดเผ็ดอร่อยมาก แต่แล้วเราก็แยกออกเป็นหลายพวก เที่ยวตามค้นหา เข้าใจว่ามันคงไม่หนีไปไกล เพราะมันขาดแม่ และมันก็คงย้อนกลับมาวนเวียนมาตามหาแม่ของมันแถวนี้ หรือไม่มันก็หลบซ่อนอยู่แถวๆนี้ สำหรับผมกับหลวงชาญและพลทหารรับใช้สองคน แยกมาพวกหนึ่ง ส่วนพวกอื่นก็แยกไปคนละทาง และจะพบหรือไม่พบ เมื่อได้เวลาก็ขอให้มาคอยพบอยู่ที่ตรงแม่กวางถูกยิงนี้ในระยะเพียงครึ่งชั่วโมง ผมกับหลวงชาญและทหารอีกสองคน เที่ยวหาจนอ่อนใจก็ไม่ได้วี่แววลูกกวาง ส่วนพวกที่แยกออกตามหามีจำนวนมากคน ก็พากันต้อนล้อมตามพุ่มไม้ ออกเสียงร้องตะโกนไล่ เมื่อลูกกวางซ่อนอยู่ที่ใดจะได้ตกใจกระโจนวิ่งออกมาให้จับ แต่ก็ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหวตามพุ่มไม้พอที่จะแสดงว่าลูกกวางเข้าไปหลบซ่อน ส่วนพวกผมเมื่อเห็นว่ามาทางนี้คงไม่มีหวังพบแน่ กำลังจะตกลงใจกลับไปพบเพื่อนตามนัด ก็พอดีหลวงชาญมองไปเห็นโคนต้นไม้ใหญ่มีพระธุดงค์มาปักกลด ข้างหลังเป็นป่าละเมาะ ตรงข้างหน้าเป็นลานกว้างยาวพอสมควร เราจึงตกลงกันว่าจะเข้าไปหาพระ แต่การที่จะเข้าไปหานั้นไม่ควรถืออาวุธติดมือไปด้วย เป็นการไม่บังควร หลวงชาญจึงให้พลทหารทั้งสองคนยืนรออยู่ห่างๆ และส่งปืนให้ถือไว้ก่อน สำหรับผมนั้นมีแต่ปืนพกหลบไว้ข้างในเสื้อก็ไม่น่าเกลียดอะไร แล้วเราทั้งสองคนก็ตรงเข้าไปกราบท่านด้วยความเคารพ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไง ติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ